สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 25 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพฤหัสนี้มีมาฝาก 2 EP 2 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 กาลาตาสลายกับอิตันบูสปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสมบูรณ์โดยแฮนดิแคปกาลาตาสลายกับอิตันบูสปอร์ ศึกซุปเปอร์ลีกตุรกี แข่งขันกันเที่ยงคืนตรง กาลาตาสลายจะมาต่อ2ลูกครึ่งลบ10กำแพงสูงมากครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจครับ มันมีสาเหตุ สาเหตุก็คือความเหลื่อมล้ำเหนือกว่า มันต่างกันเยอะ กาลาตาสลายเป็นทีมใหญ่ทีมดัง เป็นทีมกลุ่มนำ และปัจจุบันกำลังลุ้นแย่ง เรียกว่าหัวหาด กับทางเฟเนบาเช่อยู่ เพราะมี 54 คะแนนเท่ากัน เพราะฉะนั้น ทีมใดพลาดมาชนะ ทีมนั้นก็มีโอกาสที่จะ ไปอยู่อันดับที่ 2 โดยที่มีคะแนนต่างทันที ส่วนอิตันบูสปอร์เป็นทีมโซนท้ายตารางเป็นบ๊วย อันดับที่ 20 มีแค่ 10 คะแนน ตอนแรกมี 13 ถูกตัดเป็น 3 แต้มเหลือ 10 คะแนน โอกาสอยู่รอดมีน้อยเหลือเกินนะสำหรับอิตันบูสปอร์ นี่คือความต่างกัน ต่างกัน ผลงาน5เกมหลังสุดของกาลาตาสลาย ก็ยังคงโดดเด่น ชนะ 4 เสมอ 1 กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม และโดยเฉพาะใน 2 เกมหลังสุดนั้นกาลาตาสลาย โหดมาก ชนะคู่แข่ง 4-1 แล้วก็มาชนะ 5-1 และ 5-1 ที่กาลาตาสลายชนะนั้น คือการชนะทีมอย่างแทบชอนสปอร์ในบ้าน ผมบอกเลยว่าเกมรุกกำลังมั่นใจสุดๆ ส่วนอิตันบูสปอร์ ก็คงจะพยายามอย่างเต็มที่ในการอยู่รอดนะ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 กำไร 2 เกมเจ้า 2 เกมขาดทุน 1 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้งก็เป็นกาลาตาสลายชนะได้หมด เพียงแต่มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่สามารถกินราคาเท่าเกมนี้ได้ ส่วนที่เหลือก็ชนะเฉยๆ แต่ถ้าเทียบกับราคาต่อเท่าเกมนี้ แพ้ราคา ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายในราคาพูก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ ยืนอยู่กับเจ้าบ้านกาลาตาสลายปรับราคาลดลงทั้งหมด 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอก็ปรับขึ้นหมด 5 รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับขึ้น 4 ลดลง 1 พูอยู่กาลา ประเด็นอยู่ที่แฮนดิแคปนี่แหละ2ลูกครึ่ง ปรากฏว่าวันนี้2ลูกครึ่งเจ้ากลับเลือกยืนอยู่กับบอลต่อนะ ปรับราคาลดลงหมดเลยนั่นหมายความว่าเจ้าเชื่อ ว่ากาลาตาสลายดีพอจะชนะแฮนดิแคปนี้ได้5รายเห็นเหมือนกันลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องบอลรองอิตันบูสปอร์ก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เชื่อใจกาลาตาสลายว่าจะชนะและก็ชนะขาด กินราคาได้ด้วยคือจะถล่มอ่ะ วางใส่ต่อกาลาตาสลายครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวบ้านใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ อยู่ต่อกาลาตาซาราย สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ